น่าจะเป็นเมนูที่ฮิตที่สุดแล้วในตอนนี้สำหรับซุปผักลาวตามเชฟอิน จริงๆ แล้วเห็นคลิปนี้มาตั้งแต่เมื่อคืน เห็นปุ๊บคือหิวปั๊บ ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องรีบไปซื้อของแล้วมาเข้าครัวด่วน สำหรับตัวผักเนี่ยใครชอบกินอะไรก็น่าจะหามาใส่ได้เลย แต่ว่าถ้าคลิปนี้มีพี่น้องสปปลาวเข้ามาดูเนี่ยอยากให้ลองผักชนิดไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อ วันนี้นัทเลือกใช้เป็นผักกาดขาว เห็ด ผักบุ้งนา แล้วก็ผักก้านจอง สำหรับตัวผักก้านจองเนี่ยนัทชอบเป็นพิเศษเพราะว่าขนาดลวกแล้วก็ยังมีความกรอบอยู่มาก ตั้งน้ำให้ร้อนใส่เกลือลงไปแล้วก็นำผักที่หั่นแล้วก็ล้างไว้เนี่ยลงไปลวกได้เลยครับ สำหรับตัวผักเนี่ยก็ลวกแค่พอเขาสุกพอ ไม่ต้องลวกนานมากเดี๋ยวเขาจะเละ พอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำมาน็อกน้ำเย็นไว้แบบนี้ ตัวผักของเราจะยังมีความสีสวยแล้วก็ยังมีความกรอบอยู่ ระหว่างรอเนี่ยก็จะมาคั่วงาขาวแล้วก็ถั่วลิสง พอคั่วเสร็จแล้วเนี่ยก็ตามด้วยพริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็ขิงนำลงไปคั่วในไฟอ่อนได้เลยครับ คั่วไปเลยครับจนกว่าจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ขึ้นสีแบบนี้ พอสีเข้มประมาณนี้แล้วเนี่ยก็นำไปโขลกได้เลยครับ แนะนำว่าให้โขลกตอนร้อนๆนะ เพราะว่าเขาจะนิ่มตำง่าย แล้วก็ต่อด้วยงา ถั่วลิสงที่คั่วไว้นำลงไปโขลกได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปใส่ผักที่เราลวกเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกได้เลย ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว แล้วก็น้ำปลาอีกเล็กน้อย แล้วที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือตัวงาคั่วแล้วก็ถั่วลิสงคั่วที่เรานำไปโขลกเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก ยิ่งใส่เยอะเนี่ยก็ยิ่งมีความหอมแล้วก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น ซุปผักแบบลาวเนี่ยเพิ่งเคยทำแล้วก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก แต่บอกได้เลยครับว่าต้องมีรอบสองแน่นอน เมนูอาหารพี่น้องสปปลาวเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมาก แต่คือมันอร่อยแล้วก็นัวจริงๆ เมนูนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยครับ